เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนะฉันไม่เชื่อเพราะว่าฉันลองมาเยอะ
อ๋อ
ฉันไม่เชื่อมาลองชุดแรกเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
ถึงได้เชื่อว่าเอ๊ะ มันมหัศจรรย์เว้ย มันดีขึ้นนี่ว่ะ
ค่ะ
หลังที่เคยเดินขึ้นบันได เสียว
อืม
มันก็ไม่เสียวแล้ว
จ้ะ
มันก็ไม่เสียวแล้วเดิน
แล้วค่ะปกติ
ถือว่าปกตินะคะ
ค่ะ เดินได้แล้วอะไรได้แล้วปกติเดินได้คล่องดีสบายมากแล้วค่ะถึงได้ถ้ามันไม่ดีจริงก็คงไม่สั่ง3
ค่ะ จ้ะ
กล่องนี้ขึ้นมาหรอก
เพชรมันไม่เหยียดมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
เบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นผลเลยกินไม่ถึง3 ซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลย
ปวดไปเลยปวด
ปวด
บ่อ่อนแรงแต่มันปวดหลาย
มันปวดหลาย
ใช้งานบ่ได้
มันคือมันตึงหน้าขาล้าวลงมาเลยใช่ไหมแม่
ตามตึงเนี่ยนาขาเนี่ยเขาติงคิงมาได้เนี่ยปั๊บปั๊บเนี่ยมันสิแตกออกจากกันเนี่ย
ค่ะ มัน
นั่งก็ปวดหลังนะ
จ้ะ
นั่งก็ปวดหลังเดินก็ไม่ค่อยไหวเดินก็ไม่ค่อยไหวบ่นกับเพื่อนๆนะบอกปวดมากเลยบอกให้ไปหายากินหายาที่ไหนแล้วไปคุยกับหมอหมอบอกว่ากระดูกมันทับเส้นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ จ้ะ
เขาก็บอกว่าผ่าตัดไหมก็จะผ่านะอะไรเส้นทำนะ
ค่ะ
บอกลูกบอกว่าอย่าผ่าเลยเดี๋ยวเดินไม่ได้แม่ก็ท
<laughs> ค่ะ
นหายาแก้ปวดแก้อะไรมากินนี่ก็มีนะไม่ได้เอามาให้ดูเอง
ค่ะ
มันเป็นยาแก้ปวดเป็นแผงๆอะสิ
อ๋อค่ะ
เป็นสีส้มๆอ่ะแล้วมันเป็นยาเหมือนกับยาระงับอะเนาะพอกินแล้วมันก็ค่อยชั่วใช่ไหมแต่พอไม่กินมันก็ปวด
จ้ะ จ้ะ อ๋อค่ะ
แต่ต้องกินประจำแล้วจะกินประจำยังไงทั้งวันทุกวันทุกปีอ่ะ
ค่ะ อ๋อใช่เนาะแม่ใช
ใช่ไหมนะแม่ก็กลัวมันจะสะสมเยอะ
่ จ้ะ
ฉันเปลี่ยนแล้วแม่แบบเปลี่ยนเป็นกินคีรีบูนแล้วนะบอกก็ชงกิน
ค่ะ จ้ะทุกวันนี้เปลี่ยนมาทานดีบูนแล้วไม่ได้ทานตัวนั้นแล้วนะ
เนี่ยนี่ก็บอก ใช่นี่ ใช่นี่แม่บอกเป็นคน10 กว่าคนแล้วนะในเนี้ย
อ๋อค่ะแม่
บอกเหรอแม่แหววกินแล้วนี่แล้วเหรอบอกจ้ะแม่กินนี่เรียกคีรีบูน
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมันนั่งเนี่ยมันสบายปกตินั่งเนี่ยมันจะปวดนะ
อ๋อค่ะแม่
ปวด แล้วถ้าอยู่กรุงเทพถ้ายังไม่ได้ทานนะแม่จะต้องให้ลูกอ่ะบีบให้
อืม
รีดหลังให้นะ
จ้ะ
บีบหลังบีบขาให้แล้วนี่แม่ก็สบายมาอยู่ก็ไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้วก็มันเบาเข้า
จ้ะ ไม่ได้ปวดแล้ว จ้ะแม่
มันเบาเริ่มเบาเข้า
ค่ะ ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่จ่ายไปไหมคะ
แม่คิดว่าคงถ้ากินกินไปแม่คิดว่ามันก็คุ้มแน่ๆเลยนะเพราะว่าตอนแค่
ค่ะ
เพิ่ง2 กล่องก็ดีขึ้นเยอะใช่ไหมก็บอกลูกว่าหมดยาแล้วบอกลูกสาวบอกแล้วแม่ทำไงบอกแม่สั่งไปแล้วโทรสั่งไปแล้วล่ะสั่งมา3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กล่องเนี่ย ถ้าแม่กินดีแม่ก็กินไปเหอะมันไม่ทรมานใช่ไหม
จ้ะ
ไม่อยู่กับมาแม่ปวดหลังปวดขาก็ให้เขาบีบ ที200 300มันก็ขายแค่วันสองวันเนี่ยมันก็เป็นอีกเรานั่งทั้งวันทุกวัน
ค่ะ
ไม่รู้ขายของ
แสดงว่าแม่ก็หมดกับค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่ว่าจะซื้อยาหรือว่าบีบนวด
เยอะเยอะไม่พอเยอะก็ถึงได้บอกนะใช่ค่ะใช่ฮะ
อืม เยอะสมควรนะคะแม่นะคะ ถือว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่คิดว่าผิดหวังนะเดี๋ยวแม่กิน3 กล่องเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ามันต้องดีขึ้นมากใช่ไหมจริงๆค่ะเพราะว่าแม่ชีก็ไม่โกหกหรอกแม่ชีก็เป็นมาหลายปีแล้วกินไป2 กล่องรู้สึกมันเบาขึ้นนะคะ
จ้ะ
นะแม่แล้วเนี่ยแม่ชีก็เลยสั่งมาอีก3 กล่องก็จะทำไปเรื่อยๆอะค่ะคิดว่าดีมากเพราะว่าแม่ต้องขึ้นไปสวดมนต์ภาวนาเพราะว่านั่งทีมันก็หลายชั่วโมงนะคะกว่าจะสวดมนต์เสร็จกว่าจะนั่งสมาธิ
ค่ะ จ้า ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเสร็จเดินจงกรมจงกรมตกละ 3 ทุ่มครึ่งอะค่ะ
ค่ะ
โกหกค่ะไม่โกหก
ค่ะ
เนี่ยก็ดูสิมันดีขึ้น
ดีก็ว่าดีนะแม่
ถ้ามันไม่ดีจริงเนาะคุยเวลานั่งบางทีร้องโอยนะบอกพวกว่าโอยนั่งไม่ไหวปวดหลังพอดี
จ้า ค่ะ
ก็มีคนมาช่วยบีบช่วยจับพระน้ำมันทาให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าหายไหมหายหรอกมันเป็นอยู่ข้างในนะเหมือนกระดูกทับเส้นเลยนะ
<laughs> จ้า ใช่มันเป็นอยู่ข้างในในกระดูกข้างในนะแม่เนาะในน้ำในข้อน้ำในข้อแห้งนะคะ
มือ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีทานแล้วว่ามันดีจริงๆแม่ชีก็เลยลองทานดูเนี่ย
จ้า
ยังอยากจะไปแนะนำลูกๆเลยแล้วเพื่อนๆก็แนะนำไปหลายคนเขาก็ให้ลองทานดูก่อนเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวก็จะกินตามแม่เขาบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอดเลยนะคะค่ะแม่
ไม่โกหกค่ะ ใช่ค่ะใช่เหมือนได้ชีวิตใหม่ใครยังบอกเลยพักนี้แม่แหววก็สดชื่นขึ้นนะบอกใช่
ค่ะ
ก็ได้ยานี่แหละก็กินแต่นี่หยุดมา3 วันแล้วนะไม่ได้กินมา 3-4 วันแล้ว
แล้วเป็นยังไง
มันหมดไง
แม่มันปวดขึ้นมาไหม
มันก็เฉยๆไม่ก็เฉยๆมันก็ยังคงที่อยู่
ไม่มันคงที่ใช่ไหมคะ จ้า
ใช่คล่องจากเดินไม่คล่องอะค่ะ
เดินได้คล่องนะคะจากว่าไปไม่ค่อยได้เดินไม่คล่องนะคะ
จะเดินไม่คล่อง ใช่ค่ะใช่
ลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกทุกวันนี้ก็คือทำกิจวัตรได้โดยสะดวกนะคะ
ปกติแล้วค่ะปกติ
ถือว่าปกตินะคะ
ค่ะ เดินได้แล้วอะไรได้แล้วปกติเดินได้คล่องดีอะสบายมากแล้วค่ะถึงได้ถ้ามันไม่ดีจริงก็คงไม่สั่ง3
ค่ะ จ้า
กล่องนี้ขึ้นมาหรอกเพราะ2 กล่องเราก็ต้องรู้บ้างแล้วใช่ไหมไม่ใช่ 2 กล่องถ้า2
ใช่ค่ะแม่
กล่องยังไม่รู้อะไรเลยนี่
นะคะ ค่ะ
เราก็ไม่กล้าแล้วมั้งว่ามันไม่ใช่นั่นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม่นะคะ
เรากินเราก็ต้องนั่นดู
ค่ะ และแม่ชีก็รักษาสารพัดวิธีนะคะวันนี้ก็ มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเห็นผลลัพธ์นะคะก็ยัง
หลายอย่างเลยแม่ทานมาหลายอย่างเลย
ค่ะ
ยาอะไรแต่ยาอะไรบีบนวดก็ไปหมดทุกอย่างเนี่ยไปหมด
ค่ะ จ้า ค่ะ
ก็โอ้ที่ไหนว่าดีแม่ก็ไปไปบีบไปนวดก็บอกแก้ปวดแก้อะไรเส้นนะหายไปมาแล้วเหมารถเหมาลาไปกันแล้วทั่วโอ้
ค่ะ ค่ะ
ไปกันไกลไกลเป็นวันๆไปมาแล้ว
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้น มาทานนี่ได้2 กล่องรู้สึกหลังมันก็เบาขึ้นเนี่ยนั่งไม่รู้สึกแล้วนะไม่ปวดไม่อะไรนะปกติไม่จะนั่งอย่างนี้ไม่ได้หรอกจะต้องโห
ค่ะค่ะ อ๋อห่อตัวใช่ไหมคะแม่มันยืดตัวไม่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ มันแล้วแต่พองอมันเอามันค่อยช่วยเดี๋ยวมันก็ปวดแล้วเราก็ต้องแหงนใช่ไหม
อืม อืมจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นมากๆเลยค่ะแม่ชีไม่โกหกหรอก ดีทุกอย่างเพราะว่าแม่ชีก็เป็นมาแล้ว <laughs> รักษามาหนักแล้วค่ะ
ค่ะ
ทานมาหนักแล้วด้วย
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ จ้า
ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละ คลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล 3-4 เที่ยวแล้ว
ค่ะไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 12 กล่องละ
12 กล่อง
ใกล้จะหมด12 กล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่ จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้ะ
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างเราพารับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมานานแล้วถึง6
มัน
ปีแล้วไง
จ้ะ ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมี5 ซอง
ค่ะ
ก็ฉันไป3 ซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมด5 ซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยแล้วเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบาย
ผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพัก
ค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
รู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะ ผ่า2 เที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ
แบบไหนพ่อ
เป็นปวดที่หลังตรงนี้
ค่ะ
แล้วมันก็ปวดลงนี้ลงขาลงสะโพก
ลงสะโพก
แล้วมันก็ลงขา
ค่ะ
มันปวดแล้วก็คือเวลาเราจะนอนมันก็นอนยากมันก็ปวด
ค่ะ
แต่เวลาเราจะเดินมันก็เดินยากเหมือนกันนั่งก็เหมือนกันทุกอย่างเลย
มันชาไหมพ่อ รู้สึกว่าชาไปมือไปเท้าไหมคะ
ชามันชาเลยชามือ
ค่ะ
ชาที่ชามือชาแล้วก็พอกระตกกระใจเหมือนกันว่า
จ้ะ
แต่พอมือเนี่ยเวลามันจะตกลงมันตกลงมาเองเลยถ้าเราว่ายังไงก็แล้วแต่ห้อยลงมาเนี่ยเรายกขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อ
คือ
ควบคุมไม่ได้เลย
มันหนักไปเลย
ค่ะ
หนักไปมันก็ทานเนี่ยก็ สั่งดีบูนมาทาน มันก็อาการตรงนั้นก็เราจะบอกว่า หายไปประมาณ 90% แหละนะ
อ๋อตอนที่พ่อเริ่มทาน
ส่วนที่ชาก็รักษาตอนนั้นก็ไปหาหมอ ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
เขาก็ให้ยาแก้ปวด ยา
คลายเส้น
ประสาทเส้นอะไร
จากคลายเส้นรักษาปลายประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็ให้มาว่ากินไปมันก็มันพูดง่ายๆว่ามันไม่หายอ่ะ
ค่ะ
มันเทาได้สัก 2-3 ชั่วโมงมันก็เป็นก็ปวดเหมือนเดิมเลย
อืม ค่ะ
คือถ้าไม่เจอยาตัวนี้ก็ <coughs> คิดว่าก็คงจะต้องไปผ่าตัดนั่นแหละแต่พอเจอยาตัวนี้
ค่ะ
เราก็เอามาใช้ดูเราก็เห็นว่ามัน
ค่ะ
อาการมันดีขึ้นเรื่อยๆ
จ้า
เราจะให้ว่ากินวันนี้พรุ่งนี้หายมัน
เออใช่ใช่นะคะพ่อนะคะมันก็ต้อง
ก็เป็นไปไม่ได้ มันก็อาการมันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเราหวังว่าหายขาดนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้จ้างหรอกเพราะว่าผมทานจริง
เพราะว่าชื่อ
คือ ไม่ได้รู้เรื่องไอ้ที่จะมาจ้างอะไรจ้างกันไม่ได้หรอกมันก็เอาเป็นเรื่องจริงมาพูด
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่หายจริงก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูคนที่เป็นนะ
ใช่
ว่ามันจะจริงหรือเปล่า
ค่ะนะคะ
ก็วูบลงกับพื้นอ่อนไปทั้งตัวมือไม้หงิกเนี่ยปากคอเขียวเบี้ยวหมดเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อะ
ไม่ก่อนหน้านั้นแม่มีอาการ
ไม่เคยเป็นไม่เคย
ปวดอยู่แล้ว ไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
แต่ผ่าหลังก็ผ่าอยู่ผ่ากระดูกทับเส้นแต่ว่าเดินได้อะไรได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก็มีนิดหน่อยแต่ตอนนี้มันโล่งไปหมดแล้ว ได้กินตัวนี้มันดีกระทั่งกระดูกทับเส้นกระทั่งหัวเข่าอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อีกไม่นานเดินได้
หนูก็นานเดินได้
จ้ะ
ไม่อันนี้คือเดิมอยู่แล้วอ่ะเคยผ่าตัดหลังมาแต่ก็คือทำงานได้ไปได้ปกติใช่ไหมคะแม่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แต่มีอยู่มันก็รู้สึกว่ามีอาการเกร็งใช่ไหมคะแล้วก็
จ้ะเก่งปากเบี้ยว
ปากเบี้ยวมือหยิก
น้ำลาย แบบอ้าไม่ได้เลยปากหนักหมดหนึกหมดเลย
ค่ะตอนที่แม่เป็นอ่ะมันเป็นอยู่ที่ไหนเป็นแบบเนี้ย
เป็นข้างนอกนู่นข้างถนน นี่
กำลังเดินเข้าบ้านมาใช่ไหมคะ
กำลังหิ้วของ
กำลังหิ้วของมา
จ้ะหิ้วของก็เป็นท้ายรถมอเตอร์ไซค์เลย
อ๋อค่ะอันนี้คือนั่งตอนนั้นที่เป็นนี่คือนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาในหมู่บ้านเหรอแม่
จ้ะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็ทรุดลงกับข้างหลังเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ล้มทรุดลงอ่อนไปทั้งตัวเลย
จะไม่รู้ ค่ะ
แบบตาเตอลายหมดเลย
ค่ะ
แล้วคนก็หามก็ไปข้างในแล้วก็รถกู้ชีพมารับ
อ๋อ
ดีอะไม่มีแล้วเป็นครึ่งตัวแล้วเดินเหินก็ไม่ได้มือก็หงิกอยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิต หมอบอก
อ๋อ ค่ะแล้วทีนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนานไหม
ประมาณ6 วัน
ประมาณ6 วันแล้วเขาก็ให้กลับมา
จ้ะ
กลับมาก็คือมานอนอยู่นี่ตลอด
กลับมาก็อ่อนไปทั้งตัวเลยต้องรถคนอุ้มเป็นแถวรถเข็นเข็นเข้ามา
อ๋อค่ะ
เข็นเข้ามาเลยอ่ะแบบอ่อนไปหมดเลยอ่ะเดินล้มแผลล้มแผลเลยอ่ะ
จ้า ค่ะคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ
จ้าข้าวก็ป้อนกินอ่ะ
ค่ะแล้วตอนที่แม่เป็นใครดูแลแม่
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ตอนนี้ไปอยู่กับลูกชายฝั่งนู้นพอค่อยทั่วแล้วกลับมาอยู่นี่อยู่คนเดียวตอนนี้อยู่คนเดียวกินนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็นะคะ
ก็ดีขึ้นทำกับข้าวทำอะไรได้แล้วมือไม้หยิบได้ซักผ้าซักอะไรได้หมด
ค่ะ อ๋อค่ะแม่
3ที่4มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยต้องเอามือเท้าอย่างเงี้ยเดินก็ต้องจับกกแกกกแกกไปตลอดเดี๋ยวนี้
อ๋อ จ้า ค่ะ
จับมั่งไม่จับมั่ง
ค่ะนะคะ
พอหัวเข่ามีแรง
ค่ะพอทานไปแล้วรู้สึกว่ามันมีกำลังมันมีแรงเลยเหรอแม่
ตอนเนี้ยมันดีขึ้นเยอะแยะแล้ว
คือดีขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะ
จะหมด จ้ะจากเม็ดที่3ที่4ดีขึ้นเรื่อยๆคิดว่าพิการนะสิตลอดชีวิตอ่ะคิดว่าพิการร้องไห้ตลอดเลยกูทำไงไว้อยู่อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
จาก ค่ะ จากคนเคยทำงาน
ก็ กลับมาจากบ้านลูกชายมาอยู่นี่ก็ตัดสินใจซื้อนี่แหละ
ค่ะ
สั่งเองเลยมีเบอร์โทรลองดูเขาบอก2
ค่ะ
วันถึงอะไรเงี้ยก็สั่ง
ค่ะค่ะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์นะคะ
เม็ด2 เม็ดยังไม่เห็นเราที่3ที่4ที่5ที่6เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มันดีขึ้นยังไงแม่มันรู้สึกว่ามันมีกำลังเหรอคะ
มีกำลังแล้วมือไม้มันแบอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อจากที่ว่ามันมีกี่เข้าอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคลายตัว
มัน จะหงิกอย่างนี้เลยหงิก เขียวเลยอะไรเงี้ย
ค่ะตอนนั้นแม่พูดไม่ชัดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ชาเลยอยู่บ้านปากคอเบี้ยวหมดเลยปากก็หนัก
อ๋อ ค่ะแล้วทีนี้ เรื่องพูดเนี่ยมันชัดเจนถือว่าปกติเลยนะตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยไม่ได้มีปัญหาว่ามันแบบ
จ้ะ
พูดไม่ชัดหรืออะไรเลยนะแม่
มือก็กินข้าวไม่ได้กินมือเนี่ยตอนนี้มือกินข้าวได้แล้ว
ตอนนี้คือทำกับข้าวทานเองได้หรือยัง
ทำ จะอาบน้ำเองได้ซักผ้าเองได้หมด
อ๋อนะแม่ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะแม่แบบนี้
ก็น่าจะ เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยจ้ะ
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบมันลองมาเยอะแยะเลยอะกระปุกกระเปิกยังอยู่เลยแต่มันก็ไม่ได้ผลอะนะซื้อทีไม่อยากพูดเยอะอะแต่ว่าไม่ได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะค่ะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากไหมแม่ว่า
มันอาจจะเกินคุ้มมั้ง
เกินคุ้มใช่ไหมแม่นะคะ
เพื่อชีวิตเรานะพูดถึงว่าเนาะเราทำมาหากินได้เราหายแล้วทำมาหากินได้เนาะ
จ้ะ ค่ะ
ถ้าเราเป็นอัมพฤกษ์อย่างเงี้ยโอ้ตลอดชีวิตเลยใครจะดูแลทำมาหากินก็ไม่ได้
จ้ะ
มือก็หยิบอะไรไม่ได้เลย
จ้ะ
หยิบอะไรไม่ได้อ่อนไปหมดเลยตอนนี้หยิบได้หมดแล้วเนี่ยตะกงตะกร้าหยิบได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยหยิบได้หมดแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวละมันช่วงเวลาไม่กี่วันเองอ่ะ
อ๋อค่ะแม่ ค่ะในเรื่อง ค่ะนะคะ
คือมันดีอ่ะ
จ้ะ
ตรงไหนไม่ได้จ้างจากความเป็นจริงของตัวเรานี่แหละเป็นมาเนี่ยลุกก็ลุกไม่ได้ลุกล้มแผลล้มแผลเลย
จ้ะ ค่ะ
เชื่อไหมขนมอยู่ใกล้ๆก็แกะกินไม่ได้เดี๋ยวนี้แกะได้หมดแล้ว
เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนะฉันไม่เชื่อเพราะว่าฉันลองมาเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ฉันไม่เชื่อมาลองชุดแรกเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
ถึงได้เชื่อว่าเอ๊ะ มันมหัศจรรย์เว้ย มันดีขึ้นนี่ว่ะ
ค่ะ
หลังที่เคยเดินขึ้นบันได เสียว
อืม
มันก็ไม่เสียวแล้ว
จ้ะ
มันก็ไม่เสียวแล้วเดิน เดิน
อืม
บิณฑบาตเดินบิณฑบาตเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรเดินได้คล่องแคล่ว และดีใจด้วยที่ เราจะได้พูดความจริงกัน
ค่ะ ใช่
ว่าความจริงมันเป็นยังไงยังไงก็ให้มันเป็นทานต่อ
ค่ะ
คนต่อไปว่าเขาที่เขากำลังสนใจแต่ยังตัดสินใจไม่ได้เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าเขาหายจริง เขาหายจริง
ค่ะ
อันนี้เขาหายจริงๆ
ค่ะ
เขาหายจริงๆ
หลวงตาก่อนที่หลวงตาจะมาเจอดีบูนี่มีคนแนะนำหลวงตามาเหรอคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีนะคะ
ฉันเปิด YouTube ดู
อ๋ออยู่ใน YouTube ใช่ไหมคะ
เปิด YouTube ดูเอ๊ะไปเจอทีแรก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีพระอะไรหลวงตาอะไร
หลวงตายาวอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ
นั่นน่ะ แกก็บอกว่าแกเคยเดิน เส้น <coughs> เดินเส้นหนึ่งแกไปไม่ไหว
ใช่
20 วานี่แกไปไม่ไหวแล้ว และตอนนี้แกเดินเป็นกิโลด้านไปได้
ค่ะ
เกือบหมดมันก็ดีขึ้นเยอะ แล้วหลังจากนั้นฉันก็สั่งมาอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ก็ดีขึ้นมาทุกวันนี้รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
ดีขึ้นมากเลยเพราะว่า จากเขาเคยเดินขึ้นบันไดมันเสียวป๊อแป๊บ หรือเวลาเดินบิณฑบาตมันเสียวมันเจ็บ มันขัด
ค่ะ
ก็ดีขึ้นหาย แบบว่าหายแบบปิดทิ้งไปเลยว่างั้นเถอะหายดีมากเลยหายสมใจที่ตั้งใจไว้เลยว่าหายเพราะว่าฉันนี่มันก็เหมือน
ค่ะ
หนูลองยา
อ๋อค่ะ
เป็นหนูลองยากองยาเป็นตันเลยแหละกองยาเป็นตันนะหมดเป็นแสนแสนเพราะเรื่องข้อเข่าเรื่องหัวใจเรื่องกำลังกายอะไรเนี่ยก็ลองมาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นมันดีชั่วคราวดีชั่วคราวเดี๋ยวมันก็เป็นอีกดีชั่วคราวแล้วมันก็เป็นอีก
ไม่ดีขึ้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดเป็นแสนแสนนี่ก็มาหายดีบูนเนี่ย